ไม่รอด
โอเค
กูครับ
ไม่หลุด
เฮ้ย
โอ้โอ้โอ้ โอ้
โทษครับ
ดี ไม่หลุด ไม่หลุด เบาไป
โทษครับ พูดแล้วพูดแล้ว
Sorry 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 ท่านไม่ได้มาตีดาบผม เออถูกต้อง เออเออดีมาก อ่ะ ดีมาก เออดีมาก อย่าฟันอาวุธผมดิฟันตัวผม เออนั่นแหละไม่ใช่ตัวผมดิ เอ้ย
ว้าว
มันเป็นเพราะว่าท่านเปิดตัวไง
ครับ
แรงไปไหมเอาเบากว่านี้อีกนิด
ก็ได้อยู่ครับ
ได้นะโอเค
แต่ถ้าเบากว่านี้ถนอมกว่านี้นิดนึงก็ดีครับ
โอเคงั้นจะเบากว่านี้ครับ เออเออรอดไปได้แล้ว เอาให้แรงกว่านั้นอีกหน่อย ดาบจริงทะลุแขนได้หมดเออดีมาก เอาให้แรงกว่านั้นอีกสักนิด
ระยะประชิดอย่างนี้ควรจะทำทำไมครับ
อ่ะตีผม โอเคอย่างนี้คือกู๊ด ถ้าคุณตีมันเอาอะไรตีกูเนี่ย เอาใหม่ ตีหัว โอเคอย่างนี้คือกู๊ดโอเคไหมอ่ะทีนี้ถ้าเกิดโดนฟันตั้งแต่หัวไหล่มาถึงข้อมือคือแขนขาดคุณจะต้องเอาแขนไขว้หลังแต่เกมจะไม่หยุด การต่อสู้จะไม่หยุดลงเข้าใจไหมคุณก็เปลี่ยนมาใช้อาวุธอีกข้างยืนที่มีแต่ถ้าโดนฟันตั้งแต่หัวเข่าลงไปถึงเข่ามันก็จะขาขาดลงไปคุกเข่าอย่างนี้แต่การต่อสู้ก็จะไม่หยุดด้วยเช่นกัน มันก็จะสไลด์ไปเลยเพราะไอ้คนที่กำลังขาขาดร่วงผมอาจจะใช้แรงเฮือกสุดท้ายฆ่าคุณก็ได้
โอ้ว้าว
เห็นไหม อ่าทีนี้ บริเวณใบหน้าคือจุดที่อ่อนที่สุดเป็นจุดที่อันตรายที่สุดเราจะไม่ทิ่มเต็มแรง อะไรก็ตามที่มีแรงกระแทกใบหน้าอย่างนี้ จะถือว่าตายทันที ไม่ว่ามันจะแรงระดับมากน้อยแค่ไหนก็ตาม แค่มีแรง push ให้หน้าแตะกระเด็นถือว่าตายเลยเข้าใจเพื่อป้องกันอันตรายไม่ให้คอหักโอเค ไอสิ่งเนี้ยมันเอาไว้กันอย่างนั้น กันไม่ให้คุณโดนแทงเข้าใจไหม นอกนั้น อาวุธของคุณมี มี thrusting tip สามารถแทงได้ อาวุธของผม ตรงนี้แทงไม่ได้ แต่ตรงนี้แทงได้ เข้าใจนะพร้อมไหม โอเค ไม่รอด ดีมาก อ่ะ เริ่ม คุณจะฆ่าผม คุณมันจะไม่ได้ฆ่าไม้ที่อยู่ในมือผม ผมคือโจร คุณเอาหัวมาใส่ดาบทำไม ถูกไหมคุณเอาหัวมาใส่อาวุธทำไม เอาหัวไปจากอาวุธ เอาหัวไปจากอาวุธ โอเค ดีมาก อ้าวทำไงดีทำไงดี เออ อย่ายั้งอย่ายั้งคุณยั้ง เออ ดีมาก เออ ดีมาก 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 โจรมันมา โอ้ยยังไม่เจ็บเลย เป็นโจรมันก็เดินเข้ามาเรื่อยๆ เป็นโจรมันก็เดี๋ยวดูดิเดินเป็นโจรเดินเข้ามาเนี่ยเฮ้ยถืออ้ออ้อดีมากไส้แตกเก่งมาก มีมีดอยู่ที่หอกใช่ไหมคุณจะเฝ้าบ้านใช่ไหมโจรเข้ามาทำไง เออ เอาสู้ เออ ตัดขามันดีมาก เอาขามันขาดแล้วทำไงต่อ เออ ยังไม่แรงพอ ยังไม่แรงพอ มันกันได้ทำไงดีทำไงดีทำไงดี เออ ดีมาก อีกทีหนึ่งมา ready มาลอด พูดไม่ลอด อ่ะ มาเลย เออเออ เอาเอาไงดี โอ้ เก่งมาก